อันนี้เราจะลองยกตัวอย่างนะครับ เราจะจับเส้นตัวที่เราสร้างขึ้นมาเป็นแบบเอาไว้นะครับ เราเก็บเก็บแม่แบบไว้ก่อน เพื่อจะทำงานหน้าหรืออะไรนะครับ จากนั้นผมก็มาทำการ Extrude นะครับ เพื่อเพื่อกำหนดให้ตัวอักษรเนี่ย มันมีมีมีความหนา มีความหนาของมัน เมื่อเราดึงไป Extrude ไปเราใช้วิธีเติมเส้นให้ไหลนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะการ move ของตัวอักษรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจับตกแต่งได้ตามที่ต้องการนะครับ ว่าจะให้เขาเลื่อนเป็นทิศทางไหนพอเราคลิกครั้งที่สองมันจะเกิดการหมุนนะครับ เครื่องจะช้านิดนึงเพราะว่าเราเราเลื่อนบล็อกเขาให้เป็นเหมือนกับเป็นลักษณะ เป็นแนวอย่างนี้นะครับหลังจากเรากดโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็มาจากการเลื่อนหางของตัวเส้นเปิดเนี่ยลงนิดนึงนะครับพอเราโอเคได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการลงสีแบบไล่เห็นไหมครับ จากนั้นผมก๊อปตัวตัวเฉพาะตัวหน้านะครับเห็นไหมครับ เราจะได้ตัวนะเฉพาะตัวหน้ามา แล้วเราก็เลื่อนเขาไปปิดที่ตำแหน่งเดิม คือตัวที่สาเหตุที่ทำขึ้นมานี่ก็เพราะว่าต้องการจะปรับเปลี่ยนในตัวของตัวข้างหน้า แต่ว่าตัวนี้จะมีผลของตัว Extrude เกิดอยู่นะครับเอามาทำที่ตัวนี้มันก็จะง่ายนะครับ วิธีจะจับให้มันซ้อนเข้าไปสนิทนะครับเราเปิด snap to object เราก็จับที่หัวมุมแล้วเลื่อนแปะเข้าไปที่ตัว มันจะสนิทเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่สีแต่งเติมได้ตามใจชอบ อันนี้ผม ตัวด้านหน้านี่ก็จะลงเป็นสีออกไล่โทน จับเครื่องมือนี่นะครับ Interactive Fill Tool เราจับเราก็เลื่อนกดเลย เอาสีหยอดเข้าไปที่ตัวแม่แบบ เป็นการไล่โทนสี ให้เป็นชุดของสีเขียวสว่างนะครับ กับสีเขียวมืดนะครับ สลับกัน เราก็จะได้ตัวอักษรที่ดูเป็นมิตินะครับ ตัวนี้เป็นตัวมืดล่างสุดท้ายก็เป็นตัวสว่าง มันก็จะได้มิตินะครับ ตัวนี้ก็เอาเส้นเอาไลน์ออก จะมองไม่เห็นไม่สวยนะครับ เราก็ทำการแยกเขาออกจากกันเบรก ทีนี้พอเราเบรกแล้วเนี่ยมันจะอิสระ แต่ละเซตนี้สามารถเซตสี เซตมุมของแสงเรา ungroup ก่อนนะครับ แล้วก็เซตมุมของแสงเนี่ยเป็นตัวตัว ทีนี้เราจะต้องการปรับแต่งยังไงก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ เราดูตรงนี้ว่ามันคืนกันใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราก็มาปรับ ให้เขาเข้มขึ้นมา ในส่วนนี้เราก็ปรับในนี้เป็นเงามืดจะเป็นเงาสว่าง คือเราจับจัดรายละเอียดของตัวสีเนี่ยมันก็จะให้ผลกับฉากที่เราใช้นะครับ ก็จะดูเป็นมิตินะครับ แล้วก็เราก็ใส่พื้นหลังเพื่อเร่งความเข้มให้มันดูสวยนะครับ อาจจะไล่นิดนึงแค่นี้เราก็จะสามารถทำได้นะ ซึ่งซึ่งตัวอักษรตัวหน้านี้เราก็จะทำตัวใช้เครื่องมือ Contour Inside นะครับ Contour Inside หนึ่ง step นะครับ แล้วกำหนดความหนา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็จะได้มิติของตัวอักษรเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือตัวหนังสือเนี่ยเราจะสามารถเราแยกแยกออกได้อีกนะครับ เบรกแล้วก็ก๊อปซ้อนนะครับ ก๊อปซ้อนแล้วก็เปลี่ยนตัวข้างหลังให้เป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้ก็ปักเข้าไปด้านหน้าเยื้องนิดนึงเราก็จะเห็นมิติของตัวอักษรเพิ่มเสริมเสริมเพิ่มขึ้นอีก คือสามารถตกแต่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับ